สวัสดีจ้า สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนในยามเย็นนะคะ แล้วก็ขอบคุณเช่นเคยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของมี่อัพเสมอๆสำหรับข่าวนี้นะต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวด่วนจ้ะ พอเราได้ทราบเราก็เลยอยากจะนำเสนอมากๆเลย เพราะว่าต้องยอมรับนะคะว่าก่อนหน้านี้มี่ก็ได้ติดตามข่าวคราวของหมอเกศมาโดยตลอด มีการทำสกู๊ปข่าวนะคะ เรียกได้ว่ามีการเกาะติดอยู่ในช่วงหนึ่งเลย แล้วหลังจากนั้นก็เหมือนกับว่าเขาก็จะมีแบ็คดีหรือเปล่าทำให้ข่าวคราวก็เงียบหายไป ครั้งสุดท้ายถ้ามี่จำไม่ผิดนะคะว่าเราก็นำเสนอในข้อมูลจากจ่าโอ ที่เขาก็ได้ออกมาเปิดโปงออกมาทำคลิปอะไรด้วย ก็เรียกว่าช่วยกันด้วยทุกภาคส่วน เพราะว่าก็อยากที่จะให้ความจริงมันปรากฏนั่นเอง หลังจากที่ได้เงียบหายไปนะคะ ก็ทำให้ใครหลายๆ คนก็ได้สงสัยโดยส่วนตัวเนี่ยมี่ก็สงสัยเหมือนกันว่า เอ๊ะ ทำไมข่าวคราวของเขามันเงียบหายไป และเขาก็เดินหน้าสลอนเข้าไปในสภา ยังลอยหน้าลอยตาว่าเขาก็จบด็อกเตอร์ แล้วยังไงอะฉันก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เพราะฉันชนะมา ฉันมาตามสาย ฉันมาอย่างถูกต้องอะไรแบบนี้ ดังนั้นก็วันนี้นะเป็นวันชี้ชะตาละ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ร่วมกันแสดงความคิดเห็น เข้ามาบ่งบอกถึงความรู้สึกด้วยกัน หลังจากที่เราต่อสู้ด้วยกันมานานนะคะเสพข่าวกันมานาน ติดตามกันมานาน แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวนี้ด้วยจ้า จากรูปภาพที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะคะก็จะมีข่าวของหลายๆสำนักเลย แต่ข่าววันนี้ที่เราจะนำเสนอนะคะ ก็เป็นข่าวของทางสื่อมติชน ก็ต้องขอขอบคุณทางสื่อมติชนมาณที่นี้ด้วย ที่ได้นำข่าวสารที่ทำให้ เราได้มีความรู้สึกสบายใจไปเปราะหนึ่งเนาะอย่างน้อยในเรื่องของสว เราก็อยากจะให้เป็นคนที่เป็นตัวแทนของประชาชนอย่างแท้จริง มีคุณสมบัติ แล้วก็มีความตั้งใจจริงในการช่วยเหลือประชาชนนะ ไม่เอาแบบประเภทสวยๆ มาขายสวยขายหล่ออะไรแบบนี้เราไม่ต้องการ สุดท้ายแล้วคนที่ได้ประโยชน์ก็คือสว เพราะว่าเงินเดือนหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสูงด้วยเช่นกัน สื่อของมติชนได้มีการรายงานเมื่อประมาณ 13:01 น.ของวันที่ 30 เมษายน สวหมอเกศโดนเข้าแล้ว กกต.ชงเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง อ้างจบด็อกเตอร์ เข้าข่ายหลอกลวง โอ้ อันนี้ถือว่าเป็นความ ยินดีมากๆเลยในฐานะที่เราก็ทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเกาะติดกันมานานเลยตอนนั้นจำได้เลยว่าใครหลายๆคนก็มาวิพากษ์วิจารณ์ว่าจิตใจหมอเกศทำด้วยอะไรแล้วในเรื่องของหมอเนี่ยก็มีคนออกมาขุดคุยด้วยเช่นกันแต่ว่าอยู่ๆเรื่องราวมันก็หายไป มติกกต.ชงศาลฎีกาเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งหมอเกศในการอ้างจบด็อกเตอร์มหาวิทยาลัยนะคะชื่อดังจากอเมริกาแคลิฟอร์เนียในการเข้าข่ายของการหลอกลวงไม่ได้จบจริงซื้อวุฒิมหาลัยห้องแถวอะไรตอนนั้นที่มีการตามติดไปโดยก็คงต้องขอบคุณทางเพจ CSILA ด้วยนะคะ เมื่อวันที่ 30 เมษายนมีรายงานว่าที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือที่เรียกกันว่ากกต.ได้มีการพิจารณาและมีมติให้ส่งเรื่องไปยังศาลฎีกาตามมาตรา 62 ของพรป.ว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา 2561 เพื่อวินิจฉัยสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยสมาชิกวุฒิสภาสวในกรณีของการกระทำการหลอกลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิดในคุณสมบัติของตัวเองความรู้ความสามารถหรือว่าชื่อเสียงหรือว่าเกียรติคุณตามมาตรา 77/4 ของกฎหมายเดียวกันจากเหตุในการแจ้งว่ามีคุณสมบัติด็อกเตอร์มีดีกรีจากมหาวิทยาลัยชื่อดัง ในการยื่นสมัครสวตามที่สำนักงานกกต.โดยคณะกรรมการสืบสวนไต่สวนได้เสนอรายงานผลการตรวจสอบพร้อมกับความคิดเห็นว่าการที่จะใช้คำนำหน้าว่าด็อกเตอร์นั้นจะต้องเป็นการไปเรียนจริงและเรียนจบได้วุฒิบัตรมาแล้วอีกทั้งมหาลัยดังกล่าวก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ใช้วิธีในการให้ส่งรายงานและการเทียบโอนเกรดซึ่งยังไม่ได้มีการรับรองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในประเทศไทย ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าสำหรับคดีนี้หลังจากที่มีผู้ยื่นคำร้องขอให้มีการตรวจสอบกกต.มีมติในการสั่งรับเป็นสำนวนเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2567 จากนั้นทางสำนักงานได้ดำเนินการสืบสวนไต่สวนและนำเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมกกต.เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2567 และอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 5 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2567 แต่ทางกกต.เห็นว่าข้อมูลยังไม่ครบถ้วนจึงได้ให้ทางสำนักงานไปดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติม ก่อนที่นายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.จะให้สัมภาษณ์เมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาว่าจะพิจารณาคดีนี้ให้แล้วเสร็จภายในเดือนนี้ ทั้งนี้มาตรา 77 วงเล็บ 4 ของพรป.ว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา 2561 กำหนดเอาไว้ว่าผู้ใดกระทำการหลอกลวง บังคับขู่เข็ญ ใช้อิทธิพลคุกคามใส่ร้ายด้วยความเท็จ หรือจูงใจให้บุคคลอื่นเข้าใจผิดในคุณสมบัติ ความรู้ ความสามารถ หรือว่าชื่อเสียงเกียรติคุณของผู้สมัครใด เพื่อให้ผู้สมัครหรือผู้ที่มีสิทธิในการเลือกที่จะลงคะแนน หรือไม่ลงคะแนนให้กับผู้ใด มีโทษในการจำคุกตั้งแต่ 1 ถึง 10 ปี ปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลนั้นเพิกถอนสิทธิของการเลือกตั้งผู้นั้น โดยมีกำหนด 20 ปี ซึ่งหากศาลฎีกาประทับรับฟ้อง แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สว จนกว่าทางศาลจะมีคำพิพากษา อย่างไรก็ตามแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยยังถูกร้องในเรื่องของการฮั้วเลือกสว ซึ่งกกต.ก็ยังไม่ได้มีการพิจารณา คาดว่าจะถูกรวมพิจารณาเข้าไปกับกรณีที่กกต.มีการตั้งคณะกรรมการร่วมกับเจ้าหน้าที่ DSI ในการสอบกระบวนการฮั้วในการเลือกสวทั้งหมด ถ้าเพื่อนๆจำช่วงเหตุการณ์นั้นได้ไม่ว่าจะเป็นจ่าโอ แล้วก็ทาง CSILA ก็จะมาช่วยกันประโคมช่วยกันขุดคุยในเรื่องของข้อมูลเท็จของหมอเกศ แล้วนอกจากนั้นก็มีคุณแอนดรูด้วยนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันก็คืออาจารย์ออสนั่นเอง อาจารย์ออสก็พยายามที่จะ ฟาดฟันด้วยเช่นกัน หลังจากที่มีบทสรุปออกมาในวันนี้หลายๆสื่อก็ช่วยกันประโคมข่าว เราก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้น แล้วพอเราเข้าไปดูถึงความเคลื่อนไหวเนอะทาง CSILA ก็ยังไม่ได้มีการพูดอะไร แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูทางอาจารย์ออสที่ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของหมอเกศด้วยในบทสรุปวันนี้
ข้าวอยู่กับเพื่อนๆกับ ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะฮะก็ ที่ร้านอาหารแต่เราก็เหนื่อยๆนะงานเยอะ นะครับ ก็เจอ FC นะฮะส่วนใหญ่เป็นตำรวจ FC จะนะช่วงหลังๆนี่เป็นตำรวจนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับเมื่อวานมีท่านผู้กำกับ กับลูกน้องนะฮะ มาประชิดตัวนะฮะ ตกใจหมดเลยนึกว่าโดนจับนะเป็น FC นะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตำรวจเป็น ทนายนะช่วงหลังๆนี่ก็จะมี FC กลุ่มนี้เยอะต้องขอบคุณนะครับเมื่อวานก็มาทักทายอาจารย์ออสนะฮะมาด้านซ้ายเลยนะฮะโอ้โหมาจับแขนปั๊บตกใจหมดเลยผมเป็นตำรวจครับ โอ้โห นึกว่าโดนจับนะผม FC อาจารย์ผมเป็นผู้กำกับโอ้ยค่อยชั่วหน่อยนะฮะนึกว่าโดนจับนะฮะ โอเคไม่ถามว่าโอเคขอบคุณมากเลยครับ FC ผมคดีไหนล่ะครับทุกคนก็ฮากันเลยทั้งโต๊ะ นะฮะก็ต้องขอบคุณนะฮะแล้วก็ FC ที่เป็นทนายอะไรด้วยนะฮะ อ่ะก็ว่ากันไปนะครับวันนี้พาดหัวไว้ละเรื่องคดีของคุณสวเกตนะเดี๋ยวเล่านะครับวันนี้ไปช่วยน้องนะครับไปช่วยน้องๆนะครับไปช่วยน้องๆเขา ที่ศาลสมุทรสาครนะครับ <coughs> ก็เป็นคดีที่แปลกประหลาดดีตอนนั้นไปเป็นพยานไปช่วย นะแต่แล้วก็พูดม้วนเดียวจบอ่ะให้ศาลท่านเข้าใจนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นอันนี้ก็คงพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยว โจทย์ก็คือคนฟ้องนะฮะซึ่ง เดี๋ยวเขาก็คงโพสต์ ไปฟ้องน้องอีก2คนนะซึ่งเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลย นะคือไอ้สาวเนี่ยนะอ้วนๆเนี่ยชอบฟ้องนะฮะฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้ นะความจริงก็ ไม่อยากจะไปเท่าไหร่แต่ว่าเห็นแล้วไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาเก่งในเรื่องของการบิดนั่นบิดนี่อะไรเงี้ยเราต้องไปช่วยถ้าอาจารย์โน้ตไม่ไปเนี่ยนะครับอาจจะ ทำให้รูปคดีของ ผู้น้องผู้เป็นจำเลยเนี่ยนะครับ2คนอาจจะเสียไปได้ก็เลยต้องไปเล่าให้ศาลฟังนะครับอาจารย์โน้ตก็ เลยต้องเอากลุ่มไลน์นะครับกลุ่มไลน์เก่าๆอ่ะ นะซึ่งก็โชคดีนะครับใน iPad มันก็ เซฟ ข้อความไว้ นะฮะก็เลยทำให้เห็นการสนทนาไลน์นะครับก็เลย เอากลุ่มไลน์เนี่ยที่ได้คุยกับ ไอ้เจ้า โจทย์เนี่ยนะโจทย์ที่เป็นผู้หญิงอ้วนๆอวบๆหน่อยนะฮะ นะก็เอาไปให้ศาลดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นศาลเลยเข้าใจเลย วันนี้คืออาจารย์น็อตนี่จะมีคุณสมบัติพิเศษคืออาจารย์น็อตจะอธิบายแบบสั้นๆง่ายๆแบบให้เข้าใจได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอธิบายแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับมันไม่มีการขอทุนจริงนะครับมันเป็นการแถลงข่าวนั่นนั่นนี่นี่ก็เล่าให้ศาลฟังศาลฟังแป๊บเดียวจบเลย นะครับก็ รอฟังคำพิพากษาคดีนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะออกหัวก้อยแต่ในใจลึกๆอาจารย์น็อตก็มั่นใจว่า จำเลยในคดีนี้ที่อาจารย์ไปเป็นพยานให้เนี่ยน่าจะหลุดกันหมดนะครับ แต่ปัญหาว่าจะกลับมาที่คนฟ้องนะครับว่า คนฟ้องเนี่ยเข้าข่ายการฟ้องเท็จหรือไม่นะครับแล้วก็พยานเข้าข่ายเป็นพยานเท็จหรือไม่แต่เดี๋ยวก็มาเป็นเรื่องเลยติดคุกติดตารางกันอีกนะครับอันนี้เล่าสู่กันฟังนะครับทีนี้มาเรื่องของสวเกต วันนี้ในระหว่างที่ไปช่วยคนนะครับไปเป็นพยาน ในคดีให้เขาเนี่ย นะก็ปรากฏว่า มีข่าวมาว่าสวเกตถูกกกต.นะฮะตัดสิน ให้ส่งศาลฎีกาใช่ไหมครับ เพื่อที่จะพิจารณาถอดถอนต่อไปซึ่งตัวนี้มีผลนะอันนี้ต้องขอบคุณ หลายๆส่วนเลยโดยเฉพาะทนายอั๋นนะครับทนายอั๋นนี่ก็เป็นคนไป ยื่นกับกกต.นะครับ นะไปยื่นกกต.ในเรื่องของวุฒิปริญญาปลอมนะครับ นะซึ่งวุฒิเนี่ย California University นะครับ นะมันมีคนหนึ่งที่ใช้วุฒิเนี่ยนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับทนาย ดำรัชฉานด้วย นะซึ่งอาจารย์ได้แจ้งความดำเนินคดีไว้ในกรณีที่ไป ยอมรับว่าวุฒินี้มันเป็นวุฒิปริญญาเอกจริง นะฮะก็จะได้ไปแจ้งความที่สอท.1นะ คือแจ้งความเนี่ยขนาดเราเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงพอสมควรเราไปแจ้งความเนี่ยตำรวจยังไม่ทำอะไรเลยนะฮะอันนี้ขอบ่นหน่อยได้ไหม นะคือน้องกันจอมพลังนี่แค่ไม่ได้ทำอะไรแค่ออกอะไรนะแค่แถลงข่าวแล้วก็โอ้โหจับเลยปั๊บปั๊บปั๊บเลยอันนี้เราไป แจ้งความแบบเงียบๆนี่ไม่ขยับเลย นะฮะไม่ขยับเลย นะจะเราแจ้งที่สท.1นะครับ คดีที่มีคนไปรับรองปริญญาเอก ของสวเกต นะฮะก็มันมีอาจารย์ที่ปรึกษาถ้าใครจำได้นะวันนั้นนะมีการแถลงข่าวบอกว่าจะฟ้องคนตัดริบบิ้นก็คืออาจารย์ออสนะเปิดประเด็นปริญญาเอกปลอมของหมอเกต นะจะฟ้องมันต้องให้มันติดคุกมันเป็นอาจารย์มหาลัยได้ยังไงไม่รู้จัก California University นะฮะ นะฮะ วันนี้กกต.ทำงานแล้วดีใจมาก ขอบคุณทนายอั๋นนะครับทนายอั๋นเนี่ยทำเป็นคู่ขนานไปยื่นที่กกต.นะครับก็ทำให้กกต.นะฮะสั่ง ให้ส่งศาลฎีกา ไม่รอดครับถ้าความเห็นกกต.ส่งไปแล้วปริญญานี้มันไม่ใช่ปริญญาจริงเป็นปริญญาปลอม <laughs> เหมือนที่ไอ้พวกแก๊งเนี่ยไปตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะอยากจะเอาติดคุกยกโต๊ะเลยนะฮะนะ คือ มันไม่มีใครมาช่วยอ่ะอาจารย์น็อตก็ตัดริบบิ้นนะตัดริบบิ้นก็ถือว่าตอนนั้นก็เป็นข่าวใหญ่โตนะครับ นะแต่ว่า มันยังไม่เด็ดขาดอ่ะมันยังไม่เด็ดขาดคือไอ้คนที่ตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วขู่ว่าจะฟ้องอาจารย์ออส ที่มาแฉหมอเกต นะเรื่องปริญญาปลอมศาสตราจารย์ปลอมอะไรพวกเนี้ย ไอ้พวกนี้ต้องเอาติดคุกให้หมด นะอาจารย์ออส คือ ไม่ได้มีอาชีพเคลื่อนไหวอย่างนั้นไง คือเราทำเสร็จเราก็ไปเรื่องอื่นนะ <laughs> เราก็มีงานของเรามีงานสอนเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะส่งทำเรื่องลูกเรื่องครอบครัวหลายเรื่องอ่ะนะฮะเราก็ไม่ได้ตามหรอกนะครับเราก็แจ้งความทิ้งไว้ นะแต่เราแจ้งความก็ไม่ให้เป็นข่าวอะไรก็แจ้งความแบบเงียบๆคือการแจ้งความนี่เป็นอะไรที่ไร้สาระมากๆเลยนะฮะแจ้งความชาตินี้ทำคดีชาติหน้า บอกเลย ไม่ทำอะไรเลย ไอ้พวกที่มาแถลงข่าวปกป้องหมอเกตบอกว่าปริญญา California University ของเขาเนี่ยเป็นของจริงเนี่ยไอ้พวกนี้ต้องติดคุกให้หมด นะในฐานะที่ เอาข้อความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มีการไลฟ์สดบอกว่าเขาไปเรียนถึงอเมริกาเขาได้ใบปริญญามา นั่นนั่นนี่นี่นะ นำโดยทนายดำแห่งรัฐฉานนะแถลงข่าวบอกจะฟ้องอาจารย์หมอเกษตรไอ้ที่มาแฉเนี่ยจะฟ้องมัน ไอ้เนี่ยอ้าปากมาก็ฟ้องอย่างเดียว นะ <laughs> ก็ มันก็เป็นซะอย่างเงี้ยคนใช้วุฒิปลอมนะมีนอกจากสวเกตแล้วเนี่ยมีคนหนึ่งนะ ที่จะนัดตัดริบบิ้นนะ วันนี้ยังไปออกรายการโหนอยู่เลย ก็ไม่ว่ากันพี่ชายเรา นะก็มันก็ต้องมันไม่รู้จะไปยังไงอะประเทศเนี้ย มันเป็นเรื่องที่เราไม่สนใจกันเลยเหรอคนใช้วุฒิปลอมเนี่ย ไอ้สาวนั่นก็ใช้วุฒิจากโพธิศาสตร์ จากฟลอริดา วุฒิปลอม นะจากมหาลัยโพธิศาสตร์ที่ฟลอริดาวุฒิปลอมไอ้นี่ก็ California University วุฒิปลอม กกต.ก็ฟันไปแล้ว นะส่งไปที่รัฐสภาไอ้สาวนั่นนะส่งไปที่รัฐสภา ก็ไม่ทำอะไร นะครับ มันเป็นอะไรของมันประเทศนี้เมืองนี้นะฮะ ไอ้คนเรียนจริงนะเนี่ยนั่งพูดอยู่เนี่ย <laughs> ด็อกเตอร์จริง เราก็ไม่รู้จะทำยังไง นะครับแล้วไอ้คนที่ไปแถลงข่าวปกป้องวุฒิปลอมเนี่ย ก็ น่าชื่นตาบานบอกว่า California University เป็นของจริง นะมันบอกว่าเป็นของจริง ครับก็ทำให้เด็กเยาวชนตกใจเลยครับไม่ต้องไปเรียนกันแล้วแหละนะ นั่งอยู่ที่บ้านแล้วก็เขียนจดหมายไปมันก็ได้ใบปริญญาแล้วเหรอ เนี่ยนี่คือปัญหาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย กกต.ขอบคุณนะครับที่ ตั้งเรื่องถอดถอนไม่ได้ศาลฎีกานะจะเอาอาจารย์น้อยไปเป็นพยานอะไรก็ได้นะฝากบอกจากไลฟ์สดนี้ไปหน่อย นะเรียกไปหน่อยอาจารย์น้อยไปเป็นพยานคดีไหนนะรับรองอีกฝ่ายตรงข้ามเละเป็นโจ๊ก นะครับ เพราะเราพูดกันด้วยพยานหลักฐานที่ชัดเจนแน่นหนานะครับ นะคดีฎีกา ศาลฎีกา คดีนักการเมืองเนี่ยโหดนะ เวลาท่านลงเนี่ยลงนี่คือตลอดชีพแล้วมีผลทางอาญาด้วยนะครับใช้เอกสารปลอมเนี่ย คุก17 ปีนะบอกไว้ก่อน นะไอ้คนดีทั้งหลาย นะครับตอนเนี้ยคนดีเนี่ยมันเริ่มอะไร เริ่มเห็นแล้วไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะน้องทนายตั้มเนี่ยกินข้าวกับอาจารย์น็อตครั้งสุดท้ายเสร็จกินข้าวเสร็จก็ติดคุกเลย ก็เห็นไหมฮะก็เป็นอินฟูเบอร์หนึ่ง ช่วยเหลือคนแล้วก็ไปเอาเงิน FC ก็คือน้องคุณเจ๊อ้อย นะครับไปแล้วก็ตอนนี้นุกสาก็กลับคำให้การละ นะครับในคดีที่เอาเงินเขาไป39 ล้านใช่ไหมครับ แล้วก็บอกว่าจะไปจ้าง ดาราจีนมาแล้วบอกว่าโดนแฮ็กโดนนั่นโดนนี่ นะก็แบ่งให้นกกระสา19ล้านตัวเองเอาไป20ล้านพอภายหลังก็ไปเอามาอีก15ล้านก็นกกระสาก็ได้ใช้แค่4ล้าน ตอนนี้สารภาพแล้ว อันนั้นก็เป็นอินฟู นะคนดังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนดังนี้ก็ เริ่มเห็นแล้ว วุฒิปลอมเนี่ยมี2เคสนะครับ หมอเกตนะที่อาจารย์น็อตตัดริบบิ้น นะก็ขอบคุณกกต. California University ยังไงก็ปลอม นะ ปลอม <laughs> มันมีปลอมมากกว่านี้อีกแต่ไอ้พวกตั้งโต๊ะแถลงข่าวว่ามันจริงเนี่ย ไอ้พวกนี้ยังลอยหน้าลอยตาหนึ่งในนั้นก็คือดำรัชฉานอยู่ในโต๊ะแถลงข่าวด้วยแล้วขู่จะฟ้องอาจารย์ออส อีกใบหนึ่งนะครับเป็นอินฟูเหมือนกัน นะออกทีวีทุกวันวันนี้ยังออกอยู่เลย ใช้วุฒิปลอมจากมหาลัยฟลอริดา มหาลัยโพธิศาสตร์ที่ฟลอริดาเนี่ยจะรถพูดไปเดี๋ยวก็ ไอ้พี่ชายจะรถก็งอนอีก คือมันใช้วุฒิปลอมอ่ะแต่มันยังลอยหน้าลอยตาอยู่ <laughs> ก็ไม่รู้จะทำยังไง นะเอายังไงดีต้องให้ทนายอ่านมาช่วยไหม นะฮะ นะส่วน คุณหมอเกตเนี่ยก็น่าจะอนาคตดับแหละนะครับจะน็อต วางไทม์ไลน์ของอนาคตเขาไว้ได้เลยนะครับนี่คือสวคะแนนสูงที่สุดแห่งสยามประเทศนะ ทุกท่าน ประเทศเรามันบิดเบี้ยวไปหมดแล้วสวคะแนนสูงสุดของประเทศถูกกกต.ส่งศาลฎีกา นะครับ แผนกคดีนักการเมืองบอกว่าใช้วุฒิปริญญาปลอม ไม่ได้ไปเรียนจริงหลอกลวง เห็นไหมฮะ นี่มันประเทศอะไรวะเนี่ย ประเทศอะไรสารขันไหม ไอเราทำไปก็เปลืองตัวใช่ไหมครับโดนข่มขู่เนี่ยจะต้องไปขึ้นศาลทหารอีกอันนี้ก็คดีทุจริต นะจะได้เป็นพยานนะฮะจะต้องเป็นพยานคดีไหนฝ่ายตรงข้ามเละเป็นโจ๊ก นะ คือจะเอามันติดคุกให้ได้ไอ้พวกโกงๆหลายเนี่ยนะตัวเองก็มีนะมีคดีนะก็สู้แต่รถไม่ได้ผิดอะไรแต่เราก็สู้นะฮะ ก็ ว่ากันไปตามพยานหลักฐานแล้วก็ ในเรื่องของข้อกฎหมายนะครับตอนนี้ก็เริ่มรู้เรื่องกฎหมายมากขึ้นเป็นอาจารย์เคมี นะแต่ว่าชอบนะฮะอ่านฎีกาแล้วก็อ่านกฎหมายแต่ตอนนี้อาจารย์ชอบอ่านหนังสือนะครับ ขอบคุณกกต.อย่างมากเลยนะครับเดี๋ยวมาดูต่อว่าจุดจบเป็นยังไงนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ในบ้านเมืองเราเราดูดีๆนะ อินฟูอะไรเดี๋ยววิพากษ์วิจารณ์เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวมีโทรศัพท์มาลึกลับมาหาอาจารย์อีก คือ มันไม่มีใครขาวโจ้หรอกมันไม่มีใคร เป็นคนดีอ่ะออดน้อยในดงคนดี B2 อ่ะ มันไม่มีใครเป็นคนดีเลย มันเพื่อประโยชน์ของมันทั้งนั้นแหละที่มันทำกันอยู่เนี่ยเข้าใจไหม นะ มันก็เห็นไหมสวคะแนนสูงสุด California University แล้วไปออกช่องคุณสรยุทธ์ โอ้โห เจอถามภาษาอังกฤษแบบเบสิกเข้าไป เรียบร้อย I don't know How are you? I'm fine, thank you, and you? ประมาณเนี้ยคือ มัน เขาเรียกว่ามันแถ เขาเรียกว่ามันแถนะครับ แถก็คือไม่ได้ ไปเรียนจริงก็บอกว่าไปเรียนจริงแล้ววุฒิ California University ไม่ใช่สวเกตคนเดียวนะ มีเจ้าพ่อคนหนึ่งอยู่ทำด้วย นะเป็นพี่ชายที่แสนดีของอินฟูดังด้วยนะ ใช้ด้วยนะ เอายังไงดีกับประเทศสารขัดเรา นะ เอายังไงดี วันนี้ก็หลายเรื่องเห็นไหมฮะ ชั้น14อีกอะไรอีกนะติดคุกจริงหรือไม่ติดคุกจริงเอาไงดีหลายเรื่องเหลือเกิน ลูกหลานเราจะอยู่ยังไงอาจารย์ก็ฟังดูแล้วก็โอเคแต่ว่าเรื่องสวเกตก็เกี่ยวข้องโดยตรงอาจารย์น็อตนะครับก็เลยมา เล่าสู่กันฟังว่า จะเป็นอะไรยังไงต่อไปนะครับ
จบไปแล้วจ้าสำหรับความคิดเห็นของทางอาจารย์ออสเพื่อนๆนะคะคิดเห็นอย่างไรต่อกรณีของการซื้อวุฒิปลอมหรือว่าการเพิกถอนสิทธิ์ของสวหมอเกศ อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวนี้ด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ